เลีอยบร้อยทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซทุกทท่านที่กำลังติดตามฮับสม้มเท่าบรรยากาศในตอนนี้กับบรรยากาศในยามคอยคำลงแรงนน,นึงเนาะเต่าทั้งทีมงานเท่ากับผ้าเดียว สวัีดีเดียวไปหาอยู่หากินคือเก้ามาเนี้ยนะพอดีไปหาไรไรมองนะไรป่าใส่มอแล้วกะพอดีหาเลาะเสื่อมองมาเลยนะพอดีหายางเลาะตามทำตามเหวตามทาาแล้วก็เลาะลงห้อยหาอยู่หากินคือเก้าพี่น,ะนะ้องเอ้ย่ะติดตาม้วก็ฮับส้มน้ำเดียวพี่น้องแลกวเลาะลุ้นไปนเดยมันสิได้ปูดได้ปลาลายสำเร็จมาเนี้นะ กาศค่อยคำลองแรงกันเริ่มได้ยินเสียงนกห้องเลยพี่น้องไอ้ยังาอดวงลอดดอนไปแล้ววันนี้อ หลัดเสื้อหยเสือห้องใบตามนั่นแหละหาอยู่หากินธรรมชาติบ้านเ่าต้นไม้แคมห้อยพี่น้องเลยถือว่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่นะใบใหญ่หลายเด้ไม้แค่ลำนหนอยู่ในวกมัใหญ่เติมตอมจันผู้ บนป่าบนดงก็ได้เป็น้อมรอบนี่แดงจะเย็บบนป่าบนดงไปแล้วขึ้นไปเบื้องทำปุ่งยาวว่ะเคยขึ้นอยู่ปีแล้วนี่ครับปีชื่อทางปีนี้ก็บ,บนไม้บนเอาทางไม้เราข้างทางเที่ยวขึ้นมากเพราหมู่พี่น้องเอง หมากำลังไล่อยู่เลยนะโอ้พอแต่เห็นดอนกระต้อนนั่นนึงแต่ไม่เลื่อมมากมานอนอยนี่หมูนั่งหมูกินนี่พี่น้องกันโอ้แต่นี่มันมานอนผักเสาเย็นอย่างนี้มาจนกุยขึ้นกุยเลยเดี๋ยวนี้นะพวกเก่งมาแถวนี้ยมันมืนผักเสา น well. ี่จน้นย่ามผลแล้วมาแมบนยี้แต่เบอร์ห้าเออมึงก็เมอเมเปบุคาดได้หมูเลยพี่น้องเอ้ยปบับอันนี้เลย ทำปุงยาพี่น้องเอ้ยทำพูโลกกาเซอันนี้เลยเนาะขึ้นตามโคนี่ได้สดเลยขึ้นตามโค่นี่ขึ้นหน้าผา่างนี้นะพูโลมักตีนผาขึ้รกนสรกเจอหมูโดีกเจอะูกินเลยโยนนี่ถังหล้นี่ไป Nó nói อันนี้แม่นอันนีเอาเอาพในมูกมูทุกูเลาะอู่ดีหมูทกหมูในนี่แหละถั่วทำน้ำได้หนาเพาะว่าท่งมันเจินลงมาหัมันใหญ่ล้มันองหนาเยอะเป็นป้า้นะ้าวหนาข้านาน่ะห่อเจอสั่งไหม โม่อันนั้นคือด่าความหนาที่สามไหมเดินหน้าคนที่ต้องกรองวันนี้ลงมาปุ้งสิกะแต่ว่าร่องนอคนีห้องหดไหมทางหงรอนะกระดงมากระดงกระดงกระดงเราเลื่อให้ไปดันจูนเราเลืกไปเพื่อจะทำหลรอนไปทำหงร้องคุกไปทำหงรดนตอนนี้กับทีมงานเฮาเลาะเทียวส้มทำปุ่งยากับถือว่าลายหมอกลายมุมแล้วนะลายซอกลายมุมเลยฟูทาพบบานมันขึ้นสำโรดจะถึงฟูส่วนคอยกับบริ มือทื่นนะค่อยทึ่นม่ได้ค่อยเมย์เมยปีนผู้ขึ้นมาวันนี้กับฮากับสิได้พาดีไปหาซ่อยู่หากินนะวันนี้พี่น้องเลยไล่ปูไล่ปลา,ปาอ,อาหารแรล่งเมแรดนี่นะ,ะตามลุ้นนำะเด็ดพี่น้องสิได้สิมาสักเร็จนี่นะ

พอดีฮะเด็ดพักตะเปะแล้วก็พอดีซื้อมองปลาไว้นี่นะแล้วก็ลงไปไล่มองปลาซิวอยู่ตรงนุ้นคนละโอ้บัรยากาเย็นดีได้เปล่านี่นะหาซื้อมองก็แบดนี้ก็บางนี้เลือกหมดึกได้บางนี้ได้มาปลานมาปา้นเท่า คนละคนอมองไปตื่นไม่ได้ว้าววงเลิกพูดไปแล้อไงมองฝั่งตรงตื่นนายไปเซลวางตื่นพ่าละตอนนี้ค่อยก็หาเลาะเซลมองไปแล้องเลาะเซลมองแล้วก็หาไล่ปลาตลงเตือนพอละวางที่นี่มันเลิกเกิน วามองค่ยมันมองตื่นชันๆน,นึงก็เลยบิดิเซอรนะ์นะเซอร์กับมันบิดื้อนะมันมองตื่นพดได้ซื้อมองใหม่ซื้อมองสีเล็กๆได้หน่อยทีชมงานกัเลาะลงเสอือเตอร์พอละพอแ,วอแถวนี้ว,ว่างยังหลายยังเล็กหลายอยู่ Nó lại bao giờ xảy ra phức tập yên Để cảm nói nướng Để cảm nỗi nướng? Để nướng

ตอนนี้มองค่อยกับเสื้อแล้วม้อยพี่น้องวันนี้ก็สีผ้าเดียวลงไปเอามองปลาซิวไล่ปลาซิวนะพอได้กินแรงเดี๋ยวค้ำๆจังเลยแตสิได้มาการพร้อมเลยเอาลงมา้มาดได้ไหมเสื้อแล้วก็ถ,วาวาวถือพร้อมได<ห>้<ห>ชามโตปลาพวกนี้ปลาไก่ปลาปปปจา่จาดปลาจ่าดหมานได้บาหวานเลย เออวันนี้เราก็จะได้ลงไปสมทบกับหัวหน้าปซิวผู้ล,ละเตอร์ผู้ล,ละหน้าหาว่างนี่ก็เอเสรืรอมองนะย่งงานนะก็มาไล่ปซิววันนี้นะตกปซิวไล่ปซิวมองาบิดจมมองีขาดจมองลุบเบาอมองก็บ,บิจมเท่าพี่น้องเอ้ะน้ำเชื่อมันลิฟ มอสซีเป็นอะไรมอสซีวะรอบนี้มส่งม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 งได้กิ่น้อนอ๋อเจ้าใส่การเอาเมแรงเท่านั้นล้วจ้ะเด้นะถือตัวนึงขาแหมบอโอ้ถือตัวเดียวทนาลดมันยังไหล ตาซี่ประมาณแล้วหรอมีเน,นาะใส่ตะะแดงเยอะมอ้อให้ปึ๊บเลยหลายอย่างนี่เลยเช็ดเท็ดลูดครับลูดแชับ์ลูดแชับ์ลูดแชับ์ูดแชมปเอ้ยเลตัวเดียวเท่านะเนี่ยท <c oughs> ีมง,งานเอาลายตะซี่อยู่กับวีได้ใช่พี่น้องเอ้ยมีมานซ้่ไหมถือตัวเดียวก็รูดไปซ้ำ เดว่าาถ้ามาการมือแรกนะถ้าว่าเฮามาการเอาหน้ายิ่งเอาละพ่อได้ได้พี่น้องอ้เมื่อคืนก็ได้ประคอตัวบางใหญ่นะอาหารกินถ้าก็มาการมือแรกพอละก็มาละได้เรเพื่อกันแข่งเรียวกันไม่พี่น้องอ้ยังกลับเมื่อบ่อนรับพี่น้องไปเลยเดีวว่าถ้าสีขำๆพอละจังมาหาเลาะการเอาหน้ายิ่งเอาวันนี้นะเอาได้พ่อได้แกงก็เอานะพอได้กินกุ้งกินแล้วก็พ่อสิได้เพราะว่ายเมื่อคืนนี่กับพอได้อยู่นะ เป ja, ็นงานเท่าก okay. ับมาฮอดบอนแล้วพี่น้องเลยลายป่ากับบีได้ป่าใช่นะมมาปันทุนของเก่าอาหารอาหารเท่ายังเหลือแหละซอยจุคือเก่าพี่น้องเลยหาสีคำคำหมดละวยังพัดเดบไปหาการเอาหน้ายิงเอามาได้ดูปูเลยปู ตอนนี้ก็ค้ำแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็สิได้ไปหาการป่าก่อนวันนี้นะพอได้อาหารแรงนะเพราะว่าอาหารแรงเขายังทัานได้ไดเลยวันนี้นะได้แต่ปลาที่มองมาา่งบว่าสามตัวเท่านะวันนี้ก็สิไปหาเลาะยิงป่าที่่าทีมงานใช่เขาปรเดี๋ยวไปหาเลาะยิงปลาหาการป่านะเส่วนทีมงานยิงเขา้าพอเดี๋ยวนึ่งเขา้าเป่าไฟอยู่ไงวะมีมานี่วันนี้ Ô, oh, là tùng lạp. Ba. Sảm chi, đi, <laughs> okay. oh, mà, mà đi. Sảm chi tổ Makalada, đi. Má, nó. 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 Má, nó.

Oh, oh, ừ. à, không tắt tốc luôn alo hết alo hết hả bài bát nữa chưa có chút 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 นี่ยๆตัวหญ่เลยเครดิตรอใหญ่เลยพี่น้องเลยมาตาการเห็นพัวเอาอันนั้นแล้วนะนท่านเรียนงานเราหาอยู่หากินกันพอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องเลยทั้งกบทั้งเขคดอ่าทั้งเคดทั้งป่าเลยกบบุ้มีทั้งเคดทั้งป่าพอเดี๋ยวเก็บละไปเลยพอได้ต้มแจ่วนะอ่าวันนี้ก็แได้กลับมื่อบอนหาอยู่เหดกินก่อนพี่น้องหาอยู่เหดกินก่อนพี่น้องเลยแบบนี้นะ ปลาเทั้งทั้งปลาม่องทั้งปลาหาการนะเอาหน้ายิ่งเอาก็ได้บีลลายไปเลยพี่น้องเอ้รอบนี้นะมีมาแล้วมีมาคืนนี้แหละคืนนี้ไปเสืร์ฟมองเซืรอฟกันยังได้ปลาคอใหญ่รอบนี้ได้ปลาคอน้อยอยูนี่อันนี้ทางเมโคพันธุ์สีต้มแจ่วนะวันนี้นะทางเขตเขตแก่ต้มเทาเดียว่าเขตอ่ะเขตปิ้งป่ะเขตปิ้งป่ะ เดี๋ยวโอเคครับก็ปีงผืนวันใดป่ากับสีต้มต้มแจวแจวน้ำสีลายลายนะถึงอิมมม่มเต็มคองปะเอารุนได้เต็มโค้งทางสะสอนเมื่อค้างมอต,ต้มป่าขึ้นมาไว้ท่าพี่น้องเลยพอดีซอกเก็ตใส่ขี้ล้างเผื่อแล้วเหียห้อยพอดีมอฟดนะ<ม>แล้วก็เอาป่ามาเซอร์เลย<ม>เซอร์มาขามอีกไอ้ให้มันสีสมๆม ไปมาล้เห็นตัวทงไมไปมือปลาตมาเช้า่รอดๆๆดแหงอลไมอเขากะมอตัวปาเกมพร้อมเลได้วันี้เกมพร้อมเาได้ตามยันนี่จ่ากี่ด้เออแล้วยันเนาะยัเนาะอะไรพอตกไรนะตัวเรบอกจะล้างไหมไลุกดีได้ โอ้เป oh, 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 hmm. uh, oui, no ็นมันเนาะแม่นวะนเนะมยุ่งเป็นมันเนาะน่ะมันไหมเอามาเป็นมันลนี่เวลาเผไฟลุกเลยเอนะยเลยเนาะอได้เมื่อไรเมื่อไรเมื่อไรจะมีนี่เเชือกกบโบเอออยู่ว่าปลาดุกอะ Ừ, tôm xuống là cả hàm ๆๆ ở ngon น้อแหมบ่ฮ้อนบ่ là cả ไป treo <laughs> <Chờ đau, đau. cười> <laughs> เออเสื้อละแจ้วค่อยวาวแจ้วข่อยดันไม่จีอ้ชิ้นนปิ้งละค่อยว่าป่นอืมแสดงว่าค่อยเข้าใจผิดเออันต้มเนี่ยเสื้อเสื้อน้ำละเป็ดแจ้วแจ้วป่าแจ้วป่าอ๋อจ้าจ้าปลาแจ้วอันมาคิดได้จ้ะเขาคือ่มไเสื้อน้ำเสื่อคือเดียวเสื่อน้ำต้มเจ้าเพ่ินนังกินหรือนังใบป่าเดี๋ยวนี้ใบใบเพื่อใบมะเขาป่าใบมะเตง นี่ถือว่าสิ่งที่เขาเอามาตบานนี่กับอาหารที่เอามาตบานกับมีประโยชน์นะพี่น้องเอ้หาสุกเสริมันมีของกินของกินมือเพ่งพ่อแล้วก็ถือว่าเอามาต้มอันนี้ต้มน้ำไม้ทงกินกับเจ้าป่าถือว่าพอกมั่นเน่าเสยบโลละเขากับงูตี๋ปลากระเมคปลากระเมคเขากับม็ดอะไรนะกินเมดแล้วมือเวียนนี่อ๋อสาสีทาพอด้วยนี่น้ำมาแต่เฮื่อนไนบอกลูกเพื่อนแล้วใช่ปะเนี่ยสออนวะ

เต็มโต้ยงยามาอยกินแหงอดตาีดิดเลยเล้ไบีเสื้อก็ย่าน้องพักนะ้อเสื้อเจียเลยโนวัทั้งขอลทำอะไรทำมาในยาไมเลยอันนี่้ไม้ที่จังพุกลงไม่กินต้ไม้ที่รตเเชื่อน้ดีก็เป็นไ อาหารแรกเหาอาหารดีพี่น้องเจ้าป่ากินนี่ครับน้ำไม้ต้มน้ำไม้ต้มถงเซ็บๆไม่เข้าใจว่านี่นะมันจข่นน้ำน้องกินข้าวแรงน้ำกันเซ็บๆมีเชื่อเกนน้ำข่ามันกว่าแสดงเอเลหมื่นปาหมื่นจ้าหมื่นห้าหมื่น

มาผ่านไนดะ้ไรหมูได้งแรงเลยตอนนี้ค่อยกันกินข้าวกินน้ำกันอิ่มแล้วพี่น้องไง uh huh. ถือว่ามื่อีานอาหารกันกินท่ากระแสบอยู่ได้ <Yeah. S 1> เพราะว่าห้าได้ ไปไล่มองแล้วก็ไปเสื่อมองแล้วก็ป่าทึอ้มองวาวาดได้นะเราเนี่นะไปการแล้วกับพอดีตกคําแรงมากแล้วก็พอดีไปการนี่นะไปการเอาหน้ายิ่งเอาพี่น้องเลยได้พอแจ้วนะ้พอแจ้วใส่น้าานนนําสีได้หงๆได้หนึงแจ้วหมุนนะกินกับหนุ่มไม้ตม้มโอ้เสนะียบเลยทักตะเปะพร้อมนะพี่น้องเลยเข้ากันดีอัมล้มเลยอ่ะฉะนั้นก็คลิปนี้ค่อยกับสีขอฝากไว้เพลงชั้นนี้แหละพี่น้องเลย ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ขอบอขอบใจผูท้ที่ติดตามแล้วครับส้มคลิปแต่ต้นจนจบแล้วก็ขอบใจหลายๆที่ติดตามและให้กำลังใจคอยตลอดมานะอ่ะฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้ออ่ะบา,บายบาย